คนคนเร็วๆลูกคนมือนึงจับกระมังไว้ คนคน คนเร็วๆแม่ใส่น้ำตาลให้นบคนนะ คน คนเลยคนเร็วๆเลย คนเลยคนคนกวนกวนกวนอย่างงี้มาแม่ช่วย จับเอาไว้นะนี่คนอย่างงี้นบคน นบคนเร็วๆ คนเจ๊ นั่นแหละคนไปเรื่อยๆลูก ไหวไหม
ไหว
นี่ไหวคนมาแม่ช่วยอีกนิดนึง คน คนเร็วๆแม่ช่วยจับกระมังไว้กันหล่น คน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  นั่นแหละ จะได้กินไหมครับวันนี้ได้กินไหม
ได้กิน
ได้กิน คนคนต่อ โอเคไหม แม่ใส่นมให้ นี่คนเลย นี่แม่เอาวิป
โอ้โห เหมือนนมเลย
เหมือนนมเลยใช่ไหม นี่มือง่ายๆใช่ไหม
คนไหนของ ก็คนจังคือเอ้ย
ทำ ครับมาคนเร็วๆ
มันเกือบบีโพงอะ
มีฟองนั่นแหละให้มัน นั่นแหละ มาไหนขั้นตอนต่อไป
ใส่อันนี้ลงไปด้วย
ใส่แป้งขั้นตอนไปใส่แป้งนี่แป้งผงโกโก้
ใส่ แป้ง แม่ของโกโก้
ว้าวว้าวนบ เดี๋ยวเรากันนะ
เดี๋ยวก็น่ากินด้วย
น่ากินไหม
น่ากิน
คน คนคน นบคนคนนั่นแหละ
เหมือนตกเกียเจอ
ก็หนูบอกหนูอยากกินช็อกโกแลตไง นี่ดูจินี่
เจ้าของนกจับให้
นบทำให้ ดูสิ
มันเนี่ยหมดแล้ว
นั่นแหละเร็วๆ
ของ
คนเร็วๆ
น้องอยากจะให้แม่จับให้
เดี๋ยวแม่ทำต่อให้เดี๋ยวแม่ผสมให้นะ นบจับกระมังไว้
ต้องนบจับให้นะ
จับกระมังให้แม่หน่อยเร็ว
ต้องนบจับให้ ต้องนบจับให้
ดูสิ
ต้องนบจับให้
คนให้เป็นเนื้อเดียวกัน เป็นยัง โอ้ เดี๋ยวแม่ขอปาดแล้วก็เติมน้ำมันให้หน่อยนะ อันนี้แม่ใส่ ส่วนผสมของน้ำมันลงไปแล้วนะคะ มันก็จะมันๆอย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวแม่ต้องตีเร็วๆต้องตีเร็วๆตีเร็วๆคนเร็วๆอย่างนี้คนนี้ จับกระมังดีๆนะระวังหล่นนะ เดี๋ยวแม่ผสมให้เข้ากันนะเดี๋ยวแม่ตักใส่พิมพ์ ง่ายไหมครับ เหนื่อยไหม
เกือบเละหมดแล้ว
เกือบเละหมดแล้วอ่ะโอเคแต่แม่ทำต่อนะ